เฮ้ยเสียงมันมาแล้ว
เฮ้ย
ไอ้ปาง
เอ้ย
ไอ้ปาง
เอ้ย
มันตาม มันไล่ฉัน วิ่ง ไอ้ปางวิ่ง
เฮ้ยวิ่ง วิ่งวิ่ง
วิ่ง
พี่แจงวิ่ง
เร็วเร็วเร็ว
เร็วเร็วเร็วกว่านี้ เร็วกว่านี้
ฉันวิ่งอยู่ เธอเห็นไหมเนี่ย ฉันวิ่งอยู่
โอ้ยตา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 ย
ไปไป โอ้โห
ตายตายตายแน่เอ้ย
นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยอยู่ดีๆมันก็มาตีฉัน
เอ้ย
มันมืดเฮ้ยเฮ้ย
มืดมืดมืดมากมืดมากหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนเร็วหลบหลบ
ฉันพยายามอยู่ฉันพยายามอยู่ ฉันวิ่งจุกมันอยู่ เกือบไปแล้ว โอ้โห เราหนีมันมาทั้งคืนเลยอะ โชคดีนะเนี่ยที่ตอนนี้มันสว่างพอดีอะ
โอ้หอบ
หัวใจฉันยังเต้นแบบตึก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 อยู่เลยอะ
เหนื่อยอะ
ฉันตกใจอะ
โอ้เธอ เรารู้สึกเหมือนแบบตอนเนี้ยรู้ป่ะน้ำตาลตก
สงสัยเราต้องหาน้ำตาลมาบัฟร่างกายเราแล้วแหละ
เออบับบับบับ
ปัง
โอ้แต่ว่าตรงนี้สวยมากเลยอะ
เฮ้อตรงนี้สวยิอะเฮ้ย
ดูด มีแท่นด้วยอะพี่แจงดูดิโอ้โหอย่างแจ่มเลย
ฉันว่านะวันนี้เราลองมาทำร้านอะไรสักร้านกันดูดีไหม
เออว่ะเราก็ไม่ได้ทำร้านอะไรมานานแล้วนะเพราะว่าส่วนใหญ่เราก็ทำเป็นที่อยู่อาศัยทำเป็นฟาร์มเป็นไร่ทำบ้านในขวดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ บ้านขวดเราก็ success แล้วว่าถ้าจะสวยด้วยอะ แต่ประเด็นก็คือตอนนี้เนี่ยเราหนีบ้านขวดเราออกมาแล้วอะ
เออ
มันแคบเกินกว่าเราสองคนจะอยู่ได้ แล้วก็มันแทบไม่มีของกินเลยอะแถวนั้นน่ะ ฉันก็เลยมองว่าตอนเนี้ยเราควรจะสร้างร้านอะไรสักร้านหนึ่ง
แล้วประเด็นน่ะ
เธอคิดว่าไง
ก็ดีนะรู้ป่ะประเด็นสำคัญคือเงินเราหมดแล้วเว้ยอืม
เราจะทำอะไรดีอะ ฉันว่านะเราต้องเปิดร้านขายอะไรสักอย่างที่มันน่าจะดึงดูดลูกค้าได้
อืม แปลก แหวกแนว
เธอชอบกินอะไรอะ
อร่อยฉันชอบกินส้มตำ
โอเค คือมันคงทำเป็นร้านส้มตำไม่ได้หรอกนะพี่พี เอ้ยไอ้ปาง
<chuckles> เหรอ เออแล้วแล้วเธอชอบกินอะไรอ่ะ
ฉันชอบกินของหวาน กินเค้ก กินชาเขียวเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฉันยังมีชาเขียวอยู่เลย
เค้ก มันมีเค้กเข้ามาใหม่
ฮะ
เออ
หน้าตาเป็นยังไงอะ
นี่
เฮ้ย เฮ้ย มันดูดีนะเนี่ยโอ้โห
ใช่
น่ากินชะมัด
อืมดูจากสะทรงสสภาพมาแล้วเนี่ยฉันว่าเราสามารถขายได้เลยนะ
เออ ลองมาตั้งโต๊ะดีๆดิ
ไหนดูดิเดี๋ยวดูดิโอ้โห
เฮ้ยน่ารักอะ
ดูดีอะ
แล้วสีแบบ เหมือนเป็นเค้กสตรอเบอรี่ผสมกับช็อกโกแลต
เอางี้ไหมเราสร้างร้านเค้กเป็นสีให้เข้ากับตรงนี้เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันสวยงั้นเอาเป็นสีประมาณโทนน้ำตาลกับสีครีมไหม
ถ้าอย่างนั้นนะฉันขอขายพวกเครื่องดื่มเพิ่มไปด้วยได้เปล่า
เอาได้ดิ
ฉันชอบกินเค้กกับชาเขียวอะไรเงี้ย
เออได้ได้พวกชาเขียวเธอเอามาขายด้วยก็ได้เพราะว่าตอนนี้ฉันรู้สึกน้ำตาลตกมากเลย
ใช่
อุ๊ย
ฉันชอบกิน
งั้น เรามารังสรรค์ตรงนี้ให้กลายเป็นร้านเค้กของเรากันเถอะ
วู้ฮู้ ได้ทำร้านอีกแล้วดีใจฉันชอบ
อืมงั้นเริ่มแรกเนี่ยฉันว่าเราจะไม่เอาให้มันไปติดขอบตัวข้างนอกแล้วเพราะว่ามันเยอะเกินไปเราจะตีกระจกข้างหน้าขึ้นมานิดนึงแล้วก็ข้างๆตรงนี้เนี่ยฉันคิดว่าฉันจะเอา ตู้อันเนี้ยวางไว้ข้างๆดีป่ะ
ได้ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฉันย้ายไฟก่อนแล้วกัน
เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยเป็นตู้เค้กได้ปะเนี่ย
เออทำได้ทำได้
แล้วเราก็เรียงเลย
มามามาเดี๋ยวฉันช่วย
ฝากเรียงหน่อยนะฝากเรียงหน่อยเดี๋ยวฉันจะทำกระจกขึ้นมาให้สักประมาณ สองหลายๆบานทางด้านเนี้ย
สอง หลายๆบาน
สองหลายๆบานทางด้านเนี้ยเราจะเป็นที่วางเค้กใช่ปะส่วนทางด้านเนี้ยเราจะเป็นเหมือนกับ โซนทำเค้ก
โอเค
เคยเห็นป้าเวลาร้านขนมมันจะมีโซนทำเค้กที่แบบว่ามันจะเป็นตู้กระจกให้คนได้ดูว่า
เออเออเออเคยเห็นเคยเห็นคิดภาพออกอยู่
เฮ้ยแล้วเราต้องสร้าง signature ให้ร้านเราโดยการตรงกลางเนี่ยเราทำเป็นเค้กแบบหลายๆชั้นขึ้นมาดีป่ะ
เอาฉันชอบ
โอเค งั้นเริ่มจากกระจกก่อนเลยแล้วกัน ออกแบบแนวแบบเหลืองๆนวลๆแล้วกันนะ
ได้ ยังไงอย่างเงี้ยเหรอ เราต้องวางแบบนี้ป้าเธอลองมาดูดิ เงี้ยเหรอ
อ่าฉันอยากให้มันใกล้กว่านี้อีกนิดนึง เพราะว่าแบบเป็นตู้เค้กอะ
อ่ะใกล้พอยัง
เฮ้ยใกล้ไป
<laughs>
เนี่ยเนี่ยเนี่ยแค่เนี้ย
อ๋อโอเคโอเคโอเค
แล้วก็เป็นผนังแบบสวยๆแบบนี้เลยจ้า
สีครีม อืม
สีครีมนี่
เฮ้อเฮ้อเฮ้อ ปัง ฉันว่านะ
เฮ้ย
ตอนเนี้ยเดี๋ยวเราหามุม แลบแลบแลบเอ้ยแอบแอบหลบ <laughs> หามุม <laughs> อยู่ตรงเนี้ยแหละ
ลืบ แหลบๆอะไรเล่า มุมลืบ
แล้วก็เดี๋ยวฉันว่านะ เดี๋ยวเราหาพวกที่กั้นมากั้นไว้นิดนึงดีกว่า เราจะต้องสร้างบ้านแบบเล็กๆของเราก่อนอะ ฉันจะเอาโต๊ะตัวนี้มาทำเป็นที่กำบังของพวกเราแล้วกัน มานี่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 
โอเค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 
มานี่มานี่ มา ตรงนี้ฉันว่าพนักงาน ikea มันมีบางตัวแหละที่เอา
โอเค
ที่มันไม่สามารถแบบเข้ามาในนี้ได้อะ
ไป
<laughs> เราก็เข้าไม่ได้
เฮ้ยมาแล้ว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 เร็ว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 
ไอ้บ้า เธอเร็วๆสร้างเร็วๆ
โอเคโอเคโอเคโอ้ยว้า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 ย Jubjang
มันตีฉันฉันจะตายแล้ว
มาเร็ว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 
ฉันจะตายแล้วปังไม่ไหวแล้วปัง
เข้ามาเร็วเข้ามา
มันไปหาเธอหรือยัง
Jubjang เข้ามา
เธอฉันพยายามวิ่งอ้อมอยู่มันวิ่งมาหาฉันฉันเลือดเหลือเจ็ดเธอมาตีฉันอีกทีเท่ากับว่าฉันจะตายตุยเย่วัตาเบะไอโกะตายแบบไม่ได้ผุดได้เกิด
มามาเร็ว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 เข้ามาเข้ามาเข้ามา เข้าอีกฝั่งนี้
ไอ้ปังเขาไม่ได้
เข้าได้เร็วเร็ว
เขาไม่ได้
อ๋อฉันก็ติดเหมือนกันแฮะ มามาเธอเข้าไปเธอเข้าไป
เขาแล้ว
มาเธอเข้าไป อึ๊บอึ๊บอึ๊บโอเค โอ้ โอ้โฮ โล่งเชียว โอ้ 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 โอเค งั้นเราต้องเงียบ
โอเคเราต้องเงียบอยู่ตรงนี้
พรุ่งนี้เช้าเรารีบทำร้านนะ
สร้างหลังคาเร็วๆด้วย
โอเค
โอ้
เช้ายังอะ ฉันไม่กล้าลืมตา
เช้าแล้ว
เช้าแล้วเหรอ?
เช้าแล้วแต่ว่า
โอ้ โฮ
เธอช่วยไปหาพยาบาลให้ฉันได้ไหม
ได้
ฉันจะตาย
เธอเขยิบไปหน่อยสิ อันเนี้ยฉันจะทำเป็นกระจก
อะไร
ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยฉันจะทำเป็นกระจก
ตรงไหน
ตรงเนี้ย โอ๊ย ไม่ใช่ ตรงเนี้ยฉันจะทำเป็นแบบเหมือนกับที่อบเค้ก อันเนี้ยไม่เสร็จหรอกวันเนี้ย จริง ๆ ขำกันอยู่เนี่ย เธอทำเป็นซ้อนดิ เธอก็ทำซ้อนกันสิ เนี่ย เธอก็ทำซ้อนขึ้นไปสิเนี่ย
เดี๋ยวฉันทำเองเอาขึ้นมา
เนี่ย
เออก็ได้
เป็นอะไรอะ ทุกคน พี่แจงเป็นบ้าอะ ฉันไม่เคยเห็นพี่แจงเป็นบ้าขนาดนี้มาก่อน สงสัยเราทำงานเยอะจนเพี้ยน
นี่ก็ตลกอ่ะ
เป็นอะไรอะ เธอเป็นอะไร เธอเป็นอะไรเหรอ เฮ้ยสวยสวย
สวยอะไรขนาดนั้นอะ
เฮ้ย บ้าน่ะ ทำไมมันสวยขนาดเนี้ย เฮ้ย ทะลุด้วยอะ ล่าสุด
เดี๋ยวดิเวลานี้ที่เราอัดเกมกันคือเวลาประมาณจะตีห้าแล้ว
อือ อาจจะไม่เชื่อใช่เปล่า เดี๋ยวให้ดู วันนี้เราอาจจะ
จะตีห้าแล้วอุ้ยวันนี้เรา stream ทั้งวันไม่กลัวละ ikea
เธออย่าเรา เธออย่าเอาเรื่อง ไอ ซี มารวมได้เปล่า
โอ้โหต้อง roleplay ด้วยว่าสั้น
เออ
ขอโทษขอโทษขอโทษลืมลืมลืม
เธออินโลหน่อยได้เปล่า ตอนนี้ฉันกำลังอินโลอยู่ เธอแม่งไม่อินโลเลยว่ะ ฉันแม่งไม่ชอบ
เอาก็อินโลอยู่นี่ไงทำไงอะ
โลอะไร โลตัสหรือเปล่า
โรตี
<chuckles> โลตัสหรือเปล่า <chuckles>
ไอ้ฟ้าเป็นไรอะขำ
ไปนอนก่อนแล้ว ไม่ไหวแล้ว ขอสงบสติอารมณ์ก่อน พรุ่งนี้เช้าเจอกัน
เออโอเคโอเคเจอกัน
Three weeks later.
โอ้ หลังคา เพอร์เฟกต์
สวยสวยแล้วโอ้โหร้านเรานี่ทำสวยมากเลยนะเนี่ย
อุ๊ย ดูไฟดิ ไฟสวยมาก
ใช่คือตรงกลางหลังจากที่ฉันทำมาเป็นเวลาแบบอืมเป็นชั่วโมงอะไอ้เค้กก้อนของเธอเนี่ยทำอย่างยากเลยก็คือตอนนี้เราประดับตกแต่งไปด้วยวิปครีมแบบรอบๆเค้กนะคะแล้วก็เอาไฟยิงใส่เค้กแบบสวยมาก
โอ้โฮ <gasps> ใช่ สวยมาก แล้วก็อันเนี้ย ฉันน่ะทำเตาไมโครเวฟแบบสีแปลก ๆ มาให้อะ เราจะได้เอามาวางแบบเรียงกัน
โอ้
แล้วตรงเนี้ยเป็นที่อบขนมไง
โอเค เป็นที่อบมีเค้กแล้ว แล้วก็ตรงชั้นนี่ฉันวางเค้กไว้ด้วย ส่วนตรงนี้เนี่ยจะเก็บพวกโหลแล้วก็พวกเค้กโดนัทหรือว่าขนมถุงๆอ่ะ
อุ๊ย โดนัต
ส่วนที่นั่งร้านนะฉันว่านะปางเอาแบบเป็นโต๊ะเล็กๆแล้วก็ที่นั่งหน้าร้านไว้นั่งสักประมาณสองที่ดีกว่า
อืม อะไร
คือร้านเราอ่ะจะไม่เน้นแบบนั่งกินในร้าน แล้วเราจะแค่แบบว่ามีแบบพวกประดับตกแต่งก็พอ
โอเค เออ ๆ เธอก็คิดดีนะ
เออเดี๋ยวฉันหาของให้
คิดดี อะ เนี่ย ฉันหาของมาได้ประมาณเนี้ย
ได้
อืม
เดี๋ยวฉันจัดการให้โหตอนนี้ฉันหิวว่ะ
อุ๊ยฉันหาช็อกโกแลตแท่งมาด้วยอะ
รู้สึกแสบท้องไปหมดแล้ว
เธอ เธอจะทำอะไรกับ กับช็อกโกแลตแท่งก็ได้นะ
แต่ตอนนี้ฉันกินโดนัทก่อนฉันหิว ขอกินของร้านก่อนนะ
เฮ้ยๆๆๆ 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 ไปทำแบบนี้เล่า
ฉันหิวอ่ะ ฉันก็ไม่รู้จะทำยังไงป่ะก่อนที่เราเปิดร้านเนี่ย เรามาแนะนำร้านของเราดีกว่า
โอเค
ข้างหน้านะคะทุกคนก็จะเป็นที่นั่งกินแบบมินิมอล เพราะมันจะแบบเล็กๆ น่ารักๆอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆแล้ว
มีหม้อคืออะไรเหรอ?
ร้านเราอะ มินิมอล
อ๋อ minimal อ๋อ minimal โอเค
ร้านเราอะไม่เน้นนั่งกินที่ร้าน ร้านเราจะเน้นแบบว่าซื้อกลับไปฝากคนที่บ้านอะไรอย่างงี้เนาะ
<chuckles>
แล้วก็
ร้านเราเน้นขโมยกินค่ะ ไม่นั่ง
ขโมยกินด้วยนะ หน้าร้านเนี่ยจะโชว์เค้กสูตรพิเศษของพวกเรานะคะ เป็นเค้กช็อกโกแลตสตรอเบอรี่ที่เราโชว์ทั้งสองฝั่งเลย นี่แบบนี้
ใช่
มีไฟประดับตกแต่งสวยงาม ส่วนเดินเข้ามาในร้านเนี่ยอย่างแรกที่ตั้งแบบเด่นเป็นสง่าเลยก็คือเค้ก Red Velvet ที่ตกแต่งด้วยวิปค่รีมสูตรพิเศษนะคะ
เค้ก ใช
ส่วนข้างๆนี้ก็จะเป็นที่นั่งแล้วก็น้องหมี เอาไว้นั่งกอดรอเค้กแบบนุ่มนิ่มเผื่อมีคนสั่งเค้ก
ใช่ แบบเขียนหน้าเค้ก อะไรอย่างเงี้ย แบบสุขสันต์วัน
อุ้ย
อุ๊ย รีบแนะนำเร็ว รีบแนะนำเร็ว
โอเคโอเคโอเคก่อนที่ลูกค้าจะมา
เร็ว เร็ว
ฝั่งนี้เป็นตู้ที่เก็บโหลชาเขียว แล้วก็มีใบชาเขียวต้นใหญ่ๆ ไม่รู้ใหญ่ขนาดนี้ได้ยังไงอยู่ข้างๆ แล้วก็ตรงกลางเป็นตู้โดนัทนะคะ ข้างหลังนี้เป็นตู้เค้กเหมือนกัน จริงๆแล้วมันก็มองให้เป็นตู้เย็นละกัน แบบตู้แช่เค้กแบบเย็นๆอะไรอย่างงี้เนาะ ส่วนตู้นี้นะคะ
ใช่ ๆ ๆ
เอาไว้รอเค้กที่อบใหม่ๆมา พวกขนมปงขนมปังเดี๋ยวอบจากตรงนู้นแล้วก็มาใส่ตรงนี้ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นป้ายโฆษณาเค้กของพวกเรานะคะ
อืม
แบบดิจิตอล
เราเปิด นี่ สุดยอด
เออ
สวยมาก
อะเธอแนะนำครัวเลย
เออ สำหรับในครัวนะคะทุกคน เข้ามาเนี่ยเราก็จะเจอเป็นช็อกโกแลตค่ะ ช็อกโกแลตแบบหลาย
ว้าว
ๆ แท่ง อันนี้คือช็อกโกแลตแท้ที่เราเอามาทำเค้กนะคะพร้อมกับเตาอบขนม
ครับผม
สี่ เตาอืม
อา
ก็คือแบบไม่ต้องแย่งกันเลย แล้วก็ถ้าใครอยากจะกินอย่างอื่นนะคะ เราก็มีขนมปังปิ้งขายด้วยค่ะ
ครับผม
เอากับตู้เย็น หนึ่ง ตู้นะคะ ก็จะของในนี้ก็คืออัดแน่นมาก แต่ว่าเราเปิดไม่ได้นะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเสียความเย็นนะคะทุกคน พร้อมกับตรงนี้เลย ตรงนี้คือแบบ signature เลยนะ เป็นโฆษณาว่าเค้กของเราเนี่ยทำมาจากช็อกโกแลตแท้แน่นอน เพราะว่าวางคู่กันเลยค่ะ
อา สุดยอด เฮ้ย
เยี่ยม อะไร
ลูกค้ามา
ไหน อุ๊ย
มาจากไหนอะ
อุ๊ย ไม่รู้
ร้านยังไม่ทันเปิดเลยอยู่ดีๆเดินเข้ามาแล้ว
อุ๊ย อุ๊ย
อืม ไม่เห็นแล้วแหละ กระจกมันคงใสไม่พอมั้ง
นั่นน่ะสิ เออ
เออ
โอ้ดูนี่สิโอ้โหเค้กน่ากินจังเลยอ่ะ
งั้น งั้นเอางี้ไหม เราปิดร้านเลยดีกว่ามา
ฮะ โอเค ปิดแล้วกันทุกคน งั้นวันนี้ Jubjang กับน้องปางขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ครั้งหน้า เดี๋ยววันนี้เราขอไปต้อนรับลูกค้าก่อนละกัน
เฮ้ยอย่าพึ่ง
สวัสดีค่ะ ฮะ
อย่าลืมกดไลก์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราทั้ง สอง คนด้วยนะคะ
โอเค อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ เวลาเราสองคนลงคลิปเนี่ย
จ้ะ
จะได้ไม่พลาดมีการแจ้งเตือนและสามารถเข้ามาดูกันได้แบบทันทีแต่ก่อนใครเพื่อนเลยนะคะ
อย่าเสียงดัง
อุ๊ย
อย่าเสียงดัง
ขอโทษ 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 ห้ามเสียงดังนะ เสียงดังไม่ได้ ไปไปไป มันไม่เห็น มันไม่เห็นปัง ไปแล้วจู้ไปแล้วจู้เอาชีวิตรอด
ฮัด